กระผม นายกีรติ พรหมนรา ครูโรงเรียนบ้านฉลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง หัวหน้ากลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม หัวหน้างานอาคารสถานที่ วุฒิการศึกษา ปริญญาโทมหาบัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผู้เข้าร่วมการประกวดรางวัลเสมาทัศน์ครั้งที่หนึ่ง สาขาที่เจ็ด ครูผู้จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การปฏิบัติงานและการวางแผน โรงเรียนบ้านฉลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก มีเนื้อที่ สิบสี่ ไร่ เจ็ด งาน ยี่สิบสี่ ตารางวา บริบทโดยรอบของสถานศึกษาเป็นป่าชุมชน จากการวางแผนของคณะครู นักเรียน เห็นว่าการแก้ปัญหานั้นควรเอาจุดอ่อน แปรเปลี่ยนเป็นจุดแข็ง โดยการสร้างสถานศึกษาพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน สร้างคลังสมองชุมชน เราเรียกโครงการนี้ว่า โครงการตลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว สถานศึกษาสไตล์รีสอร์ท ท่องเที่ยวเชิงเกษตรกรรม ภายใต้แนวปฏิบัติที่ว่าเกษตรคือชีวิต เน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ให้เกิดขึ้นโดยย่อโลกทั้งใบให้อยู่ในโรงเรียน นอกจากวิชาหลักแล้ว ผู้เรียนยังสามารถเรียนรู้นอกห้องเรียนได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การวางแผนนั้นสิ่งสำคัญต้องให้ผู้เรียนเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อสร้างความรัก ความตระหนักในหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ นี่คือสิ่งสำคัญในการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้การสร้างบรรยากาศโดยผู้เรียน เพื่อผู้เรียน และคุณภาพก็จะเกิดขึ้นจากตัวผู้เรียนนั่นเอง สิ่งนี้จะส่งต่อคุณภาพไปยังชุมชนแห่งการเรียนรู้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตัวชี้วัดที่สอง การศึกษาหาความรู้ จากการวางแผนในเบื้องต้น ต้องอาศัยองค์ประกอบปัจจัยหลายด้าน เพื่อที่จะทำให้การสร้างบรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ให้เกิดคุณภาพ จึงได้ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ คือท่านรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชูศักดิ์ เอกเพชร มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี และผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านฉลองนายต่อตระกูลพรหมนุ่น ในการคิดหาวิธีปรับปรุงบริบทบรรยากาศภายในสถานศึกษา โดยใช้หลักการของ ซิป โมเดล ประเมิน สี่ ประเภทด้วยกันคือ Context บริบท Input ปัจจัยนำเข้า Process กระบวนการ และ Product ผลลัพธ์ มาใช้ควบคุมการทำงาน ตลาดนัดสารผืนเดียว เพื่อใช้แก้ไขปัญหา เชิงบริบท บรรยากาศในการจัดการเรียนรู้ ให้เหมาะกับผู้เรียน อีกทั้งส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนตามความถนัดของแต่ละบุคคล ตัวชี้วัดที่สาม ขั้นตอนและกระบวนการ ขั้นตอนที่หนึ่ง Context การประเมินบริบททรัพยากรที่สถานศึกษามี เป็นการประเมินสภาวะแวดล้อมและบริบทพื้นที่ ตรวจสอบความเหมาะสมในการจัดบรรยากาศที่มีกระบวนการเรียนรู้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อตัดสินใจที่จะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สอง Input ความพร้อมในการสนับสนุนทรัพยากร สี่ เอ็ม โดยเฉพาะความเป็นไปได้ทางด้านการเงิน กำลังคน วัสดุ และการจัดการ ขั้นตอนที่สาม Process กระบวนการดำเนินงานตามแผนที่กำหนดไว้ เมื่อดำเนินงานแล้วมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไร ปรับปรุงพัฒนาต่อยอดอย่างไร จนได้บริบทตามความต้องการ ดำเนินการไปเป็นระยะในระหว่างการดำเนินงาน ขั้นตอนที่สี่ Product การประเมินผลลัพธ์ โดยนักเรียนเป็นกลุ่มทดลองการประเมินบริบทบรรยากาศ การเรียนรู้ ตลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว ก่อนและหลัง Pre-test Post-test จะเห็นได้ว่าการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้จะสำเร็จ ต้องดูที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในตัวนักเรียนคือตัวชี้วัดความสำเร็จ
โรงเรียนดีโรงเรียนเด่นเป็นสง่า
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนาตยาเนื่องในธรรม ชื่อเล่นชื่ออ้อยค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงธิดารินลาวคันอินชื่อเล่นชื่อวิกกี้ค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ
ฉลองนิวค่ะ
เอ๊ะน้องอ้อยรู้จักผักไฮโดรโปนิกหรือเปล่าคะ
รู้จักสิคะ ผักไฮโดรโปนิกเนี่ยคือการปลูกผักที่ไม่ต้องใช้ดิน และไม่มีสารเคมีที่เป็นพิษต่อร่างกาย อีกทั้งตอนนี้โรงเรียนของเราก็ยังปลูกอยู่นะคะ
โห งั้นพาวิกกี้ไปดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิคะ งั้นวันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปชมกับวิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกของโรงเรียนบ้านฉลองกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องๆกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
กำลังดูรากของต้นเดคอรัมครับ แล้ววิธีการดูรากนี้ดูยังไงเหรอคะ ดูโดยการ มันจะมีรากที่มันเรียวขาวและยาวครับ ถ้าสมมติเรียวขาวยาวคืออุดมสมบูรณ์ครับ ถ้าสมมติรากดำคือ ใกล้จะเสียแล้วครับ
วิกกี้คะ พอจะทราบบ้างไหมคะวิธีการรดน้ำผักไฮโดรโปนิกเนี่ยมันทำยังไง
จริงสิ เมื่อสัก เราดูวิธีการใส่ปุ๋ยแล้วก็การดูรากไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้ดูวิธีการรดน้ำต้นไม้เลยค่ะ
นั่นไงน้องเขากำลังจะรดน้ำต้นไม้อยู่พอดีเลย
ไปถามเขากันเถอะ
ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องดูก่อนว่าอากาศมันอากาศมันจะร้อนนะครับ แล้วเราต้องน้ำมันจะระเหิดออกแล้วเราต้องเติมน้ำให้มันมีมาตรฐานนะครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เห็นแล้วอยากจะทานผักไฮโดรโปนิกขึ้นมาเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วค่ะ สุดยอดไปเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเรายังรับประทานไม่ได้ค่ะ เพราะว่ายังเหลือระยะเวลาอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
โรงเรียนดีโรงเรียนเด่นเป็นสง่า ช่วยนำพาชุมชนให้สดใส สร้างอนาคตเยาวชนชาวไทย มีเกียรติก้องไกลบ้านฉลอง
ลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว ตั้งอยู่ ณ โรงเรียนบ้านฉลอง ตำบลฉลอง อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เรียนได้มีทักษะการเรียนรู้ ทั้งทางด้านวิชาการ วิชาชีพ และทักษะชีวิต การเรียนรู้ศาสตร์ด้านเซมศึกษา ในชั้นเรียนบูรณาการลงสู่กิจกรรมเสริมทักษะอาชีพ ตามกิจกรรมยุวเกษตรกร ซึ่งมีทั้งหมด สิบ ฐาน กิจกรรมที่นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ฝึกปฏิบัติ แล้วนำลงสู่ลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว เพื่อสร้างทักษะชีวิต จนก่อเกิดผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ คือ ด้านความพอเพียง ลาดนัดศาสตร์ผืนเดียวเป็นการใช้ภาษาพื้นบ้านท้องถิ่นของภาคใต้ โดยคำว่าลาด นั่นคือ ตลาดและคำว่าศาสตร์ คือ เสื่อในภาษากลาง สรุปโดยรวม ลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว คือ ตลาดนัดที่ใช้เสื่อเป็นพื้นที่ในการวางสินค้านั่นเอง ซึ่งถือว่าผู้ที่จะมาใช้บริการขายสินค้า จะต้องลงทุนเช่าเสื่อกับทางโรงเรียนในอัตราผืนละ สิบ บาท เพื่อนำไปใช้เป็นพื้นที่วางสินค้าและการบริการของตนเอง ซึ่งในส่วนนี้ผู้เรียนได้เรียนรู้ว่า การดำเนินการทุกอย่างย่อมต้องมีการลงทุน ทั้งนี้การตั้งชื่อตลาดเป็นการตั้งชื่อเพื่อเป็นการสื่อสารถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ที่นำมาใช้เป็นเวทีทางวิชาการที่เกิดขึ้นในพื้นที่โรงเรียนบ้านฉลอง ไว้สำหรับนักเรียน ครูและบุคลากร ตลอดถึงผู้ปกครองและชุมชนได้มีส่วนร่วม สร้างอาชีพทางการเกษตร ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ที่นำเอาทักษะทางวิชาการ แปด กลุ่มสาระกับหลักเซมศึกษาที่ครูได้สอนลงสู่ฐานการปฏิบัติตรงและด้านปฏิบัติจริงของนักเรียน ซึ่งประกอบด้วย สิบ ฐานกิจกรรมการเรียนรู้ได้แก่ ด้านประมงปลานิลและกบ การปลูกผักไฮโดรโปนิก น้ำหมักไส้เดือนดิน เห็ดและผักสวนครัว กล้วยน้ำว้า การปลูกดาวเรือง การเลี้ยงไก่ไข่ ธนาคารขยะ ถังขยะไม่มีวันเต็ม และงานเคหะเกษตร ด้านการแปรรูปผลผลิต จัดการศึกษาที่มุ่งส่งเสริมทักษะผู้เรียนให้มีสมรรถนะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีทักษะวิชาการ ทักษะวิชาชีพ ทักษะชีวิต และเป็นผู้มีความพอเพียง สอดคล้องกับวิสัยทัศน์การบริหารสถานศึกษาที่กล่าวว่า องค์กรคุณภาพ สร้างศักยภาพผู้เรียนมุ่งเน้นนวัตกรรม ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอดคล้องรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่กล่าวว่า การศึกษาทั้งปวงต้องมุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัยภูมิใจในชาติ
รางวัลและความภาคภูมิใจ จากการจัดบรรยากาศส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนในแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนบ้านฉลอง สู่การจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านฉลอง ผลักดันให้ผู้เรียนได้ใช้บริบทเชิงพื้นที่ในการทำเกษตรของโรงเรียน ในการเรียนรู้ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนเวทีตลาดนัดศาสตร์ผืนเดียว สู่รางวัลเกียรติยศ กลุ่มยุวเกษตรกรดีเด่นระดับประเทศ รางวัลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ นอกเหนือจากรางวัลนั้นก็คือ ผู้เรียนสามารถใช้ชีวิตบนพื้นฐานแห่งความพอเพียง ตามแนวทางพระราชดำริในหลวงรัชกาลที่เก้า ดำรงตนเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข จากการวิเคราะห์ข้อมูลการประเมินผลหลาดนัดศาสตร์ผืนเดียวแบ่งออกเป็นสองตอนด้วยกันคือ ตอนที่หนึ่ง วิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับความรู้ความสามารถการนำเอาความรู้ด้านวิชาการ บูรณาการสู่ทักษะอาชีพและทักษะชีวิต ตอนที่สอง การวิเคราะห์ข้อมูลด้านคุณธรรมความพอเพียง โดยผลการประเมินทั้งสองตอนก่อนและหลัง มีผลการพัฒนาที่สูงขึ้นอยู่ในเกณฑ์ระดับมากทั้งสองตอน ซึ่งข้อมูลดังกล่าวอยู่ในงานวิจัยตีพิมพ์เผยแพร่ในวารสารรัชภาคปีที่ สิบห้า ฉบับที่ สี่สิบเอ็ด ในงานวิจัยที่มีชื่อว่าการประเมินโครงการด้านการจัดการทักษะอาชีพและทักษะชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโรงเรียนบ้านฉลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ตัวชี้วัดที่ แปด การเป็นแบบอย่างที่ดีที่ปรึกษาวิทยากร ทางโรงเรียนบ้านฉลอง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาภูเก็ต ได้สร้างองค์ความรู้เชิงเกษตร และบริบทการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา เพื่อเผยแผ่ ความรู้ที่ได้
Loving can hurt sometimes,
สู่หน่วยงานและ ชุมชน
but it's the only thing
สังคม เป็นคลังสมองของชุมชนโรงเรียนบ้านฉลองได้มีโอกาสต้อนรับ
that I know.
คณะศึกษาดูงาน จากโรงเรียนวัดศรีวิเทศสังฆาราม
When it gets hard,
อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา
you know it can get hard sometimes.
และสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร
It is the only thing that
มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เข้าศึกษาดูงาน
makes us feel alive.
เพื่อนำองค์ความรู้ไปต่อยอด และพัฒนาองค์ความ รู้
We keep this love in a photograph.
ทางด้านเทคโนโลยี และบริบทการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษาต่อ ไป
We made these memories for ourselves, where our eyes are never closing, hearts are never broken, and time's forever frozen still.
อย่างไม่มีที่สิ้นสุด การเผยแพร่ผลงาน องค์ความรู้ต่างๆนั้นจะไม่เกิดประโยชน์อันใดเลย ถ้าหากไม่มีการต่อยอดเผยแพร่องค์ความรู้นั้น สิ่งสำคัญคือการต่อยอดไปยังผู้เรียน ชุมชน หน่วยงานองค์กรอื่น ผ่านทางสื่อเทคโนโลยี แพลตฟอร์ม เฟซบุ๊ก เพจ account ยูทูบเบอร์ ตลอดจนวารสารงานวิชาการ ระดับประเทศ เป็นการต่อยอดแบบโดมิโน พัฒนาต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อก่อนผมอาจจะมองว่าอาชีพครู รับราชการมีความมั่นคงทั้งรายได้ สวัสดิการในครอบครัว แต่เมื่อได้มาใช้คำนำหน้าว่าครู ความคิดในเมื่อก่อนของผมก็หายไป ในประเทศเรายังมีเด็กนักเรียนและผู้ปกครองที่ลำบากอีกมาก ผมในฐานะที่เป็นครู มีความตั้งใจที่จะอุทิศชีวิตในฐานะครู เงินเดือนข้าราชการครูมาจากภาษีของประชาชน ถ้าหากคนที่จ่ายภาษีคือประชาชนยังคงลำบากอยู่ จะให้ข้าราชการทำงานอย่างสบายได้อย่างไร เป็นคำถามที่ผมฉุกคิดตลอด ยึดถือ ปฏิบัติ ทำงานให้เต็มที่ ถ้าหากเด็กนักเรียนยังคงลำบากอยู่ จะให้ครูสบายได้อย่างไร ผมคิดว่าครูไม่ใช่แค่อาชีพ แต่ครูนั้นต้องเป็นแบบอย่างที่ดี มีคุณธรรม เป็นที่พึ่งให้กับนักเรียน ให้กับเด็กๆ เพราะเราคือพ่อแม่คนที่สอง กระผมขอสดุดีคุณครูผู้อุทิศทุกท่าน ด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู รักและศรัทธาในคำว่าครูตลอดไป